นี่เหรอ ตำปลาแบบ
ตำบักหุ่งต้องใส่มือคุย
ข่อยไม่กินข่อยไม่ข่อยไม่สิกินได้บัด
ตำเลยตำ
มาเบิดมือปานบ่กินเผ็ดได้เลย
ชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดใส่เลย
ก็กินปลาหมึกกันเลย
เอาไปตำยาดิ
มันตำเป็นบ่ล่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะอ๋อ ฮอดแล้วพี่น้องขาไปกินข้าววันนี้พี่หมวยเอาอาหารมาให้กินนะ
มาซะอีกไม่เห็นอยู่แล้วเนอะ
ปาดมาตั้งแต่นี่ทีมงานนี่คือเป็นตั้งหิวแท้สวัสดีค่ะ
มากินข้าวเด้อค่ะ ที่หาขั้นรถลงมือนี่
ทั่ววันนี้
ต้อมเขาก็มาวนหลายรอบแล้วสงสัยจะหิวเขาและทาตูไง
ข้ากันหิวบ่คือบ่มีไผฝากแต่คือเงียบเงียบ คือน้ำใส่หลังมาทั้ง
มาเด้ออ้ายเอ้ย
ตอแหล
โอโมแมนแม่ ไปหักเจ้า
ปักตากูบ่หักมึง
แม่หุ่นเบื้องลูกเต่า วิวดีนะแม่ คืออ่าปากข้าง งงมาก
อีเมมันไปหรือยัง
ว่าแม่นางเฝ้าญี่ปุ่นหมอ
อีการ อีการ อีการ
จานโนแม่เรียก
มึงไปหรือยังอ่ะ
เร็ว
โอ้โห
เหลือเวลาห้านาทีค่ะเชฟ
มึงไปหรือยัง <laughs>
เขาไม่รู้เรื่อง
มันบอกว่ามีแต่พม่าฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ยนั่นน่ะอยู่ในรถน่ะซื้อมาให้สี่กิโล
สลาบอ่ะ
พี่บอกว่าย่ารีบเอาลงจากรถพี่มีเหม็นคือ
<laughs> ขอบคุณค่ะ มึงมาสัมภาษณ์
แบบเลิศ เอาสารเรามาปูด้วยเหรออ้วน
มาปรุงนี้กันนะหนิงจะได้อยู่ใกล้ๆทำ ไปเรื่อยอยู่ในแล้วผักผักอยู่กับผักไอ้ผักคอสก็มีอยู่มั้ง
ขอบคุณบ้านฮักแม่แพรวนะคะ วันนี้ก็คือทำกับข้าวมาเลี้ยงวันเกิด แล้วก็มีรับเชิญใหม่พัชรีมาวันเกิดด้วยสุดยอดมาก
ไม่ใช่หรอกมาย้ายมาจากร้านก่อลอยศรีราชา
<laughs>
เตรียมไว้ไม่ได้ไป เขาบอกพี่หมวยไปลาดกระบังเลย
แบบสุดยอดมากนะคะอาหารการกินมื้อนี้ครบทีมงานได้กินอิ่มพี่น้อง มีน้ำส้มด้วยนะคะ
อันนี้จากไมพัชรีอันนี้บอสจัดวันไหลหย่อนหลัง
เออเลย
น้ำส้มจากบ้านฮักฮอตซี่กับบ้านฮักน้องฮาร์ด
<laughs> วันเกิด
เอาผัก มันเกิดจ้ะมันเกิดย้อนหลังให้ อันนั้นอันนั้นของของบอสปิดไป
สี่หนึ่งว่าจะ
นั่นไงอันนี้ข้างในเนี่ยพี่เหมียว
บ่ลุย
สัตว์เยอะๆบ่นี่
ป้าบ่ได้
มันสารนอนเราบอกไปเอาสารจากเขามาปู
สัตว์เยอะๆบ่
เฮ้ยเฮีย
เขายังไม่ถึงเลยเจ๊
บ่มี
เรามาดูไอ้ปือตำกันนะครับ
นั่นแหละตอนหมกฮง
ซื้อเตรียมเลย
เอามาไหม
ยาบอกยาอยู่
ยมใส่ถ้วยมาเลย ให้ว่าได้ลองแต่
อ่ะเอาหนุ่มเอา
เอา
แม่หมวยน่ารักมากนะคะ ย่ำไม่พร้อมเอาเครื่องมาให้ตำพร้อมแบบสุดยอดมาก
หัวมากกับไผ่
มาคนเดียว
มีขนมหัว
มาจากชลบุรีเนาะ
บ่แม่น หมูเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ อันนั้นเอาไว้เอาไว้ให้บอส จ้ะไม่ไม่ไม่มันมันมันถังนึงให้บอสอีกถังนึงเอาไว้กินกันนี่แหละ เดี๋ยวให้อันนี้มันหมดก่อน
อุ้ยเหี้ย
เกดให้นี้หมด
ขาดเลย
ศูนย์
คอนเทนเนอร์มันคอนเทนเนอร์
ยับอีกแล้ว
ไม่ เอาอย่างที่ไปใส่หลัง
เป็นหนังโตเพื่อน
เบยเป็นว่าก่อนหมูเด้อ
เป็นหนังสารเข้ากัน
ก็เลยเอารถมา เรื่องยังเจ้าว่าไง ไม่หมดอีกเหรอไม่พ้นอีกเหรอ
บรรยากาศหลังเวทีเป็นไงบ้างครับ กับข้าววันนี้
แอบ
อะไรคือแอบ
แอบแอบหลาย
แอบหลาย
แอน
ศาสตร์นะคะ คนละห้าสิบ คนละห้าสิบบาท
ไงไหมไงอยู่
รักตดบอก นี่
อย่ามาระแวง
ระแวงระแวง
ผู้ใดรัก
คือดำ
ผู้ใดมาตรวจออกดาก
ก็เป็นคนแบบนั้นไง ตาตัวไฟมาออกดากู
มึงเป็นคนมักตดหมู
บ่เอาสดสด
อิ่มไหมฮอตซี่ เอาเธอตำบักทั่วน้ำหนัก
คือผงชูรสบ่
เออ
ไหนล่ะแมทธิว
ใส่หลายแซ่บหลาย
แต่แล้วแซ่บหลายแต่อ๋อไปแล้ว
อุ้ย
เยี่ยว่าเถอะ
ตัวเลยอะ
ต้องให้พี่ปาเว้า
<laughs>
เอาป่าไปใส่ละสู
ที่ไหนว่ารถนักร้อง
ไม่ชอบช่วย
ตื่นมาท่านหมู่บอกเขาพูดกันว่ารถนักร้อง
ป่าได้ เรืออยู่ไหน ไปเรืออยู่ไหนพี่หมวย
ว่าจะกินง่ายหรอ
ตื่นท่านอยู่อีแม่บอกว่าให้มารถนักร้อง
มึงว่าคนไหนมักเมีย
เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันค่ะ
เพิ่งเกิดมึงอย่าซ่านะ
จ้าพี่น้องมาก เพิ่นได้ตำบักหุ่งกับอันนี้มาเด้หมูเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นคือมีหมูบ่นี่
เบอ ย ผู้สาวบ่น้อ
พี่หมวยถามว่าคือมีหมู่
ผู้สาวผู้สาว ผู้สาวลูกมันผู้สาวสองคนลูกชายคนหนึ่ง
เพิ่นมีหมูเอามาฝากได้พี่น้องซื้อวางไหนกับหมูซื้อวางไหน
หลงหลง
ซื้อหลวง
บุญหลง
คุณหลง ขอบคุณนะคะ
เหลือค่ะ
ขอบคุณคุณบุญหลงนะคะมีซอสซ้อนด้วยค่ะ
มาก
เบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งไกลๆ พี่โอจะกินข้าวละบอ ไง
นี่บอกเสร็จแล้วแต่
พี่โอย่อมแพ้
นี่บอกแต่แต่แต่เปิดหาเรากินด้วย นี่บอกเสร็จแล้วเปิด
พอมีหม่องไซแล้วคือเปิดหานะกินเนาะ ขอบคุณพี่หมวยนะคะ อันนี้น้ำจิ้มมันอยู่ไหน
ค่ะ
ไม่มี
บ้านฮักแพ้วผ้าบอก
จ้าบ้านนักกระเพรา ส้มตำก่อนลอยย้ายมาเป็นส้มตำนางกระบัง
หมกหลายตัวเนี่ย ซุ่มไว้แล้วบอก
มา
เอาไว้ถามนูนของพ่อแพรวถามนูนก็ไว้ตำอยู่นี่แหละมันอากาศร้อนไงจะใส่เย็นไว้
ทีมงานบ้านฮักแพ้วผ้าเขาจะออกต่างกันบอก
จ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณบ้านฮักแพรวพราว
ขอบคุณบ้านทางต้อมน้อยนะครับ น้ำกระน้ำฟรี ไปกินกันกินฟรีมึงสิรวยบ่รวยอะไรสัตว์นี่รวยสัตว์ไหน น้ำน้ำกระน้ำฟรีนี่
มาทำกรุงเทพมั้ย บ่ต้องห่วงว่าบ่มีแนวกินพี่น้อง
โอ้ คือจะมีเก้าอี้เห็นเนาะ เว้ยข้าวข้าวจกข้าว
แมันมันไปล่ำหม่องหม่องหม่องบ่มีแนวขาย
จกเขาแน่นะ
เอิมจี้กับหอบแนวกินมาให้คือเก่า
จกข้าวจกข้าว
จะไม่หมดนะนี่ ปูนนี่เนี่ย
เอฟ ซี น่ารักนะคะ เอฟ ซี เหนียวแน่น เอฟ ซี เก่าแก่
ขาไม่ลงต้องเอาเอาอะไรเอา
อุ้ย
เอาหนักๆมาทับ
คนเยอะ
พี่หมวย เอฟ ซี เหนียวแน่น เอฟ ซี เก่าแก่
เก่าก็ได้มั้งไม่ต้องแก่
เก่าแก่ก็คือ เอฟ ซี ที่อยู่กับเรานานๆ
ไอไอโอไอโอไปเอาอะไรนะไอโอได้กินสลายโอวิ่ง
อร่อยไหม ตำซั่วตำมั่วตำแตง
อร่อยค่ะ ฝีมือน้องเกด
คนสวย
น้องเกดคนสวยน้องเกดคนสวยให้เจ้าตั้งใจเด้า เด้าไหมล่ะ
ดอกยังไงกินเขาอยู่ไหมอะ
เอาบอก
นั่งบน จบไปนะ มาเป็นหนึ่งอย่างเงี้ยนั่งกินแซ่บๆให้เขาไป